ดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ป้ายุ ป้าเดินเลาะทงค่ะเพื่อนๆอากาศดีแต่แดดจ้าค่ะมื้อนี้แม่มึงเนี่ย แดดจ้า ขนาดเลยมื้อนี้ค่ะนี่ ตอนนี้ก็บ่ายสามเยอรมันแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแดดแดดมาออกย่ำบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วแดดก็มาออกช่วงบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามค่ะ แต่ป้ายุก็เลยอ่ะเดี๋ยวออกไปเดินเล่นตามทุ่งเนาะค่ะเพราะว่า ในเมืองเดี๋ยวนี้ก็ล็อกดาวน์ค่ะเยอรมันล็อกดาวน์เนาะค่ะเนาะในเมืองก็บ่อยากเข้าเลยออกเดินตามทุ่งดีกว่าค่ะเพื่อนมั้ง นี่ นี่ก็เขียวๆนี่เป็นข้าวสาลี่ค่ะเพื่อนมั้ง เขาจะปลูกเยอรมันที่เขาจะปลูก พืชอันนี้แหละค่ะที่ไปแปรรูปเป็นน้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะนี่น้ำตาลทรายค่ะ พาเพื่อนๆไปเบิ่งไกลๆค่ะเพื่อนนี่ อ่าค่ะหัวผัก นี่ เป็นหัวใหญ่ๆมาก ค่ะอยากมืดเนาะค่ะ หัวผัก ใส่แสงค่ะ โอ้ยาวเหยียดเลยค่ะเห็นไหม นี่ ก็จะเป็นหัวแบบนี้ค่ะแบบนี้ ค่ะ หัวใหญ่ใหญ่เบิ่งนะนี่แหละค่ะหัวแบบนี้ ที่ เขาจะไปแปรรูปเป็นน้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะอืมนี่แหละค่ะแถวบ้านประยุเขาเจ้าก็สิปลูก ปลูกหลายอย่างหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเกษตรกรอยู่นี่เนาะค่ะเนาะนี่ ปลูกหลายอย่าง มันยาวเหยียดค่ะ นี่คือโรงผลิตแก๊สเนาะค่ะเนาะนี่ ผลิตแก๊สใกล้ๆบ้านประโยชน์นี่แหละค่ะนี่ ค่ะจะออกมาจะตั้งอยู่กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางทุ่งนี่ผลิตแก๊ส เห็นบ่ค่ะเพื่อนเป็น อันนี้คือแก๊สบีโอเนาะค่ะเนาะอันนี้ตั้งได้ประมาณเกือบสิบบ่ถึงสิบปีดอกค่ะลงลงเอ่อเผาแก๊สหม่องนี้เนาะค่ะเนาะเอาลงผลิตแก๊สหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิ กระจายอ่าส่งแก๊สไปแถวแถวเมืองปายูหรือไกลๆเมืองกันไกลๆปายูนี่แหละค่ะนี่เห็นบ่เขาเจ้าน่ะเห็นบ่ มันจะเอาหัวผักนั่นแหละค่ะหัวนั่นแหละ เอามาเผาเห็ด นี่ผลิตแก๊สเนาะค่ะเนาะ อืมเขาเจ้าไปแปรรูปเป็นน้ำตาลก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่ก็สิเห็นบ่ อ่าโรงงานผลิตแก๊สเขาเจ้ารับซื้อมา มา เผา เป็นแก๊สบีโอเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ นี่แหละค่ะแก๊สบีโอเห็นบ่ เขาเจ้าก็ ผลิตจากพืชเห็นบ่ อืม โอ้ดีดีดีเนาะค่ะเนาะเนาะดีมากๆแล้วเห็นบ่ หัวผักเมื่อกี้เนาะที่ไปอยู่รีวิวไปเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ กองมาฮือมาอะไรพูดค่ะ อันผ้าคลุมเขียวๆนั่นก็คือเอ่อ คือไอ้เศษ ขยะที่เผาแล้วเนาะค่ะเนาะที่เขาเจ้าเผาแล้วแล้วเขาเจ้าเอามาไว้ถ้าผลิตแก๊สเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใกล้ๆกันมันจะมีโรงงานเผาขยะค่ะ เบิ่งฟาร์มหมูค่ะเพื่อน ออกมาเล่นขี้ตม บาดเบิ่งหมู หมูฝรั่งออกมาเล่นขี้ตมเขาเจ้าปล่อยออกมาเล่น ขี้ตมอันนี้คือหมูบีโอเลี้ยงธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ออกมาปล่อย โอ้ยเลี้ยงขี้ตมโอ้นอนเอเดดอาลาดอยู่ โอ้ เอเลดอาลาดอยู่ฮะนี่ เมื่อกี้เบิ้งหมูอาบแดดเนาะค่ะเนาะเบิ้งหมูฝรั่งอาบแดดปะนี่มาเบิ้งแพะ อาบแดดเนาะค่ะเนาะ แพะหรือแกะแกะ อาบแดดค่ะเบิ้งเบิ้ง แกะอาบแดดแกะฮือแพะฮะ เบิ้งนี่นางพอรอเพลแล่อยู่ เขาคือสิอุ่นดีเนาะค่ะเนาะ คือคนล่ะเนาะอากาศเย็นเย็นหนาวหนาวกะ ออกมานั่งพึ่งแดดนะนะ ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี่หนาวหนาวดิค่ะเพื่อนติดลบพุ่นได้เมื่อคืนน่ะค่ะเมื่อเช้านี่ก็หนาวเย็นคักหมอกเต็มอยู่ค่ะ นี่แดดออกหมอกมันก็เลย จางหายไปเนาะค่ะเนาะโอ้แต่เลียตนเนาะ ยังปียังศาสตร์เขาก็อยู่แต่หนีนะจากหนาวจากฮ้อนอยู่หนีหมดแต่ว่าเขาเจ้าก็มีบ้านให้เขาเนาะค่ะเนาะ มีบ้านให้เขาอยู่ข้างในพูนเนาะค่ะเนาะ โอ้ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วนะ มึง มึงตัวน้อยๆพูนนั่งพอบ่อยู่ทางเทิงไหมคะเพื่อนๆตาหักแถวบนไหม นั่งพอหมอกกอกเดี๋ยวเพิ่งส้มมึงไก่ๆ นั่งอะ ตาหักแถวไหม อืม อยากเอาเมียบ้านน้ำจักโตเด้เนาะ ไปเลี้ยงจักโตนะตาหักปันนี่ไหม ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะวิวทิวทัศน์ยามแลงค่ะเพื่อนๆ ยังเขียวชอุ่มหลุ่มลื่นอยู่เนาะค่ะเนาะว่าไง ค่ะ สิเข้าหนาวแล้วดิค่ะนี่นี่เขาจะปลูกพืชหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ นี่ราคาทาง ทางนี้มาเดินออกกำลังกายมาวิ่งหรือปั่นจักรยานได้สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะนี่ถนนเอิดเติดเลย นี่คือถนนตามทุ่ง ตามทุ่งหน้าของเยอรมันเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ถนนเขาเจ้าก็เฮ็ด เอิดเติดสวยงาม ค่ะ สะอาดสะอาดโอ้ทุ่งเขียวขจีเห็นบ่ค่ะเพื่อนข้างหลังไปอยู่เป็นภูเขาเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นภูเขาเป็น ป่าใหม่เนาะค่ะเนาะ ป่าสงวนค่ะพุ่นไกลๆสุดลูกหูลูกตาพูนไกลๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะไกลเติบดิค่ะเพื่อน <laughs> ค่ะ วันนี้ป้ายุกับสีเดินกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้ายุก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามและเขามารับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณทุ่งเขียวชะอุ่มเยอรมันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเขียวงามอีหลีบ้านเขาเจ้าก็ยังเขียวชอุ่มอยู่ค่ะเพื่อน ค่ะเพราะว่าอากาศมันบ่ทันได้ติดลบบ่ทันได้หิมะลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะยังเขียว <laughs> ค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปป้ายุกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แน่เด้อค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย